ในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ Roblox ก็มีของฟรีมาอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ของฟรีเยอะมาก คือวันหนึ่งแทบจะมาหลายเกมติดเลยนะครับ ซึ่งในคลิปวันนี้ครับของฟรีที่ว่าครับอยู่ในเกมนี้เลยครับ กับเกมอย่าง Harmony Hills นะครับ จริงๆเกมเนี้ยมันมีชื่อเก่านะครับ แต่ว่าชื่อเก่าหายไปแล้วนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ เป็นเกมที่ Warner Group เนี่ยจับมือกับ GameFam ซึ่งก่อนหน้านี้ครับมีสวีที่มานะครับภายในเกมนี้ วันนี้ครับเปลี่ยนศิลปินครับกลายเป็นนี่ครับ Bebe Rexha นะครับ ใครที่รู้จักเธอเนี่ยก็รู้จักไปนะ ผมไม่ทราบเธอเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้ฟังเพลงเธอนะครับ ซึ่งมาจัดอีเวนต์ครับภายในเกมนี้ครับ พร้อมแจกของฟรีครับ 3 ชิ้นนะครับภายในเกมนี้นะ โดยวิธีการเก็บไอเทมฟรีนะครับ คุณสามารถเก็บได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้ครับถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าคุณต้องรีบมาเก็บนะครับ แต่ว่าคุณเก็บวันเดียวได้ไม่หมดครับ เพราะว่าคุณต้องเก็บครับประมาณ 2-3 วันนะครับ ซึ่งเนี่ยครับนี่คือหน้ากิจกรรมนะครับของ Bebe Rexha นะครับ Roller Oasis Grand Opening นะครับ ซึ่งเขาบอกครับว่าตัวของ ticket เนี่ยครับมันสามารถเก็บได้นะครับแค่วันละ 200 ชิ้น ซึ่งตรงนี้ครับมันจะมีหลอดนะครับเป็นเหมือนหลอดเลเวล ตรงนี้คือต้องเก็บครับ 200 ชิ้นครับเพื่อได้นะครับเลเวล 1 ถ้าได้เลเวล 1 ครับจะได้เนี่ยไปครับ MP3 นะครับหูฟังนี้ไปนะครับเลเวล 2 เนี่ยไม่ชัวร์ว่าใช้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เลเวล 3 เนี่ยก็ไม่ชัวร์นะว่าใช้เท่าไหร่เขาไม่ได้บอกนะครับกับกิจกรรมครั้งนี้นั่นหมายความว่าในคลิปวันนี้เนี่ยครับจะเก็บได้แค่ตัวของอันนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าไอ้สองเนี้ยยังเก็บไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึงวันต่อไปนะครับ เก็บได้แค่วันละ200 เท่านั้นนะครับกับ ticket ซึ่งวิธีการเก็บเนี่ยครับมาที่ด้านซ้ายครับตรงนี้นะครับจากจุดเกิดนะครับ ตรงนี้เก็บสเก็ตมาก่อนนะครับ เก็บมา ตรงนี้ครับมันจะมีจุดใหม่ครับเป็นรถทัวร์นะครับ กด warp ไปนะครับ teleport ปึ๊บนี่มาถึงแล้วนะครับ พอถึงแล้วเนี่ยครับก็พยายามตามหาครับ ticket ครับในโซนนี้นะครับ ย้ำว่าต้องใช้เนี่ยด้วยนะครับไอ้ roller skate นะครับ โดดลอดห่วงครับเนี่ยได้ ticket มานะครับทีละ2อัน ลอดห่วงลอดช่อง แต่ส่วนใหญ่ครับมันจะเป็นห่วงมากกว่าครับที่อยู่ในฉากนะครับที่สามารถเก็บได้ รู้สึกว่าในโซนนี้นะครับมันจะสุ่ม challenge นะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณนะครับทำตาม challenge ที่เขาสั่งให้ครับ จะได้ ticket นะครับตามที่เขาเรียกว่ากำหนดให้ อย่างเช่นตอนนี้ครับเขามี quest นะครับคือกระโดดนะครับลอดห่วง แล้วก็เต้นท่านะครับ robot ถ้าทำพวกนี้เนี่ยครับก็จะได้นะครับตัวของ ticket นะครับตามเพิ่มไปนะ ถ้าทำตาม quest นะครับ รอบนี้เป็นการกดก้มนะครับ ผ่านตัวของ Rainbow Bar นะ ใครไม่ทราบกดก้มนะครับ กดตัว Q นะครับ หรือปุ่มนี้นะครับ กด Q เนี่ยมันจะก้มได้นะครับ รู้สึกว่ามันจะมีแค่2แบบเนาะไม่กระโดดก็ก้มนะครับภายในตัวของด่านนะครับอันเนี้ยมันไม่มีอะไรมากทำวนแบบนี้ไปเรื่อยครับจนกว่าจะครบนะครับ200ชิ้นนะครับกับ ticket นะครับ เรียบร้อยครับเก็บครบแล้วนะครับ200ชิ้นนะครับก็จะได้นะครับตัวของนี่ Cassette Player ไปนะครับ ต่อไปครับ เลเวล2อันเนี้ยต้องใช้ครับ400 ticket ผมเดาว่าอันสุดท้ายนะครับน่าจะใช้นะครับประมาณ600ไม่ก็800นะครับนั่นหมายความว่าอันสุดท้ายนะครับต้องใช้นะครับประมาณ โอ้โหกี่วันนะ ประมาณสัปดาห์นึงครับถึงจะเก็บครบนะครับน่าจะไม่เกินครับ5วันนะครับอันนี้ก็1วันอันนี้ก็2วัน3วันอันนี้ก็น่าจะอีก3วันครับสัปดาห์หนึ่งนะครับใครอยากได้ก็รีบมาเก็บนะครับกับในเกมนี้นะครับย้ำว่า ticket เนี่ยครับมันเก็บได้นะครับแค่200ใบต่อวันเท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าคุณต้องมาเก็บนะครับทุกวันนะครับเพื่อสะสมคะแนนนะครับและแต่ละวันนะครับมันก็จำกัดด้วยนะครับหนังซ้ำเนี่ยอีเวนต์นี้ครับมันจัดแค่2สัปดาห์นะครับใครอยากได้ก็รีบมาเก็บนะคุณผู้ชมครับสำหรับกิจกรรมของ BB นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม